ขี่มาขี่มาฮอดนี่เดี๋ยวไปฟังความมันผมเห็นอีกศาลเจ้าหนึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งหม้องนี้ด้วยล่ะ มันสิมีความแตกต่างกันบ่นะครับผม แต่ว่าบางหม้องมันจะมีพวกสุสาน เก็บพวกอัฐิหรือว่ากระดูกบรรบรรบรรพบุรุษเขาเจ้าพร้อมเด้ผู้ที่ตายไปแล้วนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผม แต่ว่าเรายังบ่รู้ข้อมูลมันเนาะว่ามันเป็นมาจั่งใด แต่ว่าที่ให้ให้ให้เบิ่งคือว่าเบิ่งแบบเผินๆแบบว่า มันคือเรื่องแปลกของเราซื่อๆนะครับผมเราอย่าพากันดราม่านะครับผม นี่นะครับผมตรงนี้ก็เป็นศาลเจ้าอีกแล้ว แต่ว่าหม้องหม้องแบบนี้เขาเอิ้นวัดเหรอ บ่รู้ว่าเขาจะเอิ้นอิหยังจั่งใดเนาะ นี่นะครับผม อยู่ตรงหน้าผมนี่ น่าจะเป็นวัด บ่วัดน่าจะเป็นศาลเจ้านะครับผมสำหรับหม้องนี้เนาะ เออหม้องนี้ก็มีรูปปั้นคือกันวะ จะพาเข้าไปเบิ่ง แต่ว่าตรงนี้จะเป็นสุสานเนี่ย เก็บอัฐิหรือเก็บกระดูกของบรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับผม อันนี้เคยเห็นในคลิปอยู่นะครับผม อ๋อ นี่นะครับผม อืมมา อันนี้เหมือนจะเป็น เป็นเหมือนศาลหลักผู้ศาลอิหยัง ศาลหลักบ้านอิหยังไปบ้านเรานี่แหละครับผมนี่น่ะสำหรับที่ผมเบิ่งเนาะแต่ว่าเราบ่รู้ว่าข้อมูลทางบ้านเขามันจะ มันจะเป็นแบบใด นะครับผม นี่นะครับ เอออันนี้เป็นเหมือนวัดเป็นอาหารอยู่นะครับผมนะ นี่นะครับ แต่ว่าหม้องนี้ก็มีคือกันเลยแต่หม้องนี้ หม้องนี้บ่ได้ผูกผ้าแดงคือหม้องอันหม้องที่ผมมาบางยามนี้นะครับผมแต่ตรงนี้จะเป็นหม้องอันนี้ มันเป็นรูปปั้น มันเป็นรูปปั้นอิหยังแบบนี้นะครับผมเนาะ บ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังเนาะผมก็บ่รู้ขออภัยหลายๆนะครับผมแค่ว่าเห็นแล้วมันแปลกซื่อเลยอยากถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับผม อืมสาธุ แต่ว่าเบิ่งเบิ่งทรงแล้วก็เหมือนเหมือนเป็นปางพระพุทธรูปบ้านเราเลยเดะ นะครับผมเนาะ เหมือนเป็นปางพระพุทธรูปบ้านเราเลยนะครับผม แม่นแต่แต่ละปางแต่ละปางอะนะครับผมองค์ใหญ่ๆกลางๆอะเหมือนเป็นพระพุทธรูปบ้านเราเลยนะครับผมเนาะ คือว่าสาธุลูกหลาน สมบารมี นะครับผม อันนี้เหมือนจะเป็นทางเข้าวัด เออมันเป็นวัดเป็นบ้านคนพร้อม นะครับผม อืม นี่แหละมันแปลกผมก็เลย มาถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ เห็นบ่มันก็จะมี มีศาลมีอิหยังคือบ้านเราเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับ อืม ว่ะ ดีอยู่นะครับผม เออ มันก็จะมีความเชื่อคล้ายๆบ้านเรานั่นแหละนะครับผม อันนี้ผมบ่ได้ขี่รถผมจูงเอา นี่ครับผม จะเป็นทางเข้า ก็บ่ได้แปลเบิ่งนะครับผม อืม โอเค สวยอยู่ สวยอยู่นะครับผม เดี๋ยวสิไปหาข้อมูลเดี๋ยวก่อนนะครับผม หาข้อมูลเพลินๆ พอเราได้เว้า พอเราได้รู้ที่มาที่ไปนะครับผมว่า มันคืออิหยังอะไรจั่งใดนะครับผม อันนี้เป็นอิหยังวะเนี่ย เลี้ยวเข้าไปในซอยนี่คืออิหยังวะ เลี้ยวเข้าไปบ่ ไปเข้าไปเบิ่งครับผม แล้วก็สิออกซ้ายใต้ทางด่วน ไปบ้านเลยนะครับผม อืม พอเราสิไปถามเขาบางทีเราก็เว้าบ่รู้เรื่อง ผม หนึ่งภาษาเลย ภาษาเราก็บ่ได้เก่งแล้วก็บ่ได้แข็งขนาดนั้นนะครับผม เราก็เบิ่งเราก็ไปหาข้อมูลในเน็ตเอา อ๋อ นี่เป็นโรงแรมมั้งเนี่ย เออ อันนี้น่าจะเป็นโรงแรม ก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ อืม เหมือนเป็นโรงแรม เหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์นั่นแหละ อ๋อ ได้การอยู่นะครับผม นั่นล่ะนะครับผม พอเราบ่รู้ข้อมูลแล้วเวลาเรามาพ้ออิหยังแล้วบัดนี้ เหมือนเราจะงงงนะครับผม พอแปลเบิ่ง พอเราแปลเบิ่งแล้วเหมือนเราก็บ่รู้ว่า แบบว่าเหมือนเขาจะ เป็นความดีความชอบของผู้ก่อตั้ง และเป็นผู้อิหยังประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราเบิ่งอีกไปแบบหนึ่งก็เหมือนเป็นแบบว่าศาลหลักบ้านอิหยังประมาณนี้นะครับผม อันนี้เข้าอุโมงค์มา มืดตึ๊บ <laughs> อันนี้ไฟรถเด่นครับผม วืดวาดวืดวาดเด้อ นี่นะครับผม ออกละ <sighs> อ๋อ จมูกไหลแล้วครับ ออกมาฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนา ฝั่งนี้เหมือนผมเคยมาอย่างวะ เหมือนมาเตะบอลหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนมันจะเป็นสนามบอลอยู่แถวๆนี้แหละ สนามบอลเหมือนเป็นโคเอ็นอ่ะ มันสวนสาธารณะบ้านเขานี่แหละครับผม อยู่แถวๆนี้แหละ ถ้าจำบ่ผิดนะ คิดว่าน่าจะแม่นอยู่ น่าจะจำบ่ผิดหรอกครับ สนามบอลมันจะอยู่ใต้ทางด่วนเนี่ย อ๋อ หนาว แดดเบิดแล้ว วันนี้ก็สิมุ่งเข้าไปบ้านแล้วครับผม มุ่งหน้าสู่พระนครผมแล้วนะครับผม <laughs> อืม เห็นบ่ เขาจะเตรียมดินเตรียมนั่นไว้เฮ็ดไว้ได้เฮ็ดเข้าแล้วนะครับผม บ้านเขาเนี่ยครับ เบิ่งไว้โลด ไปเราปลูกข้าวแล้วอันเขียวๆนั่นเยอะใต้นานั่นน่าจะเป็นข้าวข้าวบาเล่นะครับผม ข้าวบาเล่ที่เขาไปเฮ็ดเบียร์ไปเฮ็ดขนมปังอ่ะส่วนนี้ ขี่มาอย่างว่าพ่อซูเปอร์เลยแล้วผมไปขี่นำทางง่ายหรือเปล่า เห็นว่าผมจะเป็นข้าวบาเล่นะครับผมส่วนนี้นะ แม่นบ่หรือหญ้าวะ <laughs> บ่รู้ น่าจะแม่นแหละครับผม แดดเบิดแล้วครับแม่นแม่นแม่นมันเป็นสนามฟุตบอลอยู่ตรงนี้ เนี่ยอยู่ตรงนี้มองทางเลี้ยวหลายๆนะมองทางด่วนนะ เพราะว่าผมเคยมาอยู่ เคยมาเตะบอลอยู่ช่วงนึงนะ มันจะเป็นสนามบอลอยู่ข้างใต้นี่นะครับผม เราไปเบิ้งนำกันครับ โอ้ เป็นตาย่านนะครับผม ไม่รู้ว่าสงสัยมองนี่คิดว่าน่าจะเป็นมองสนามบอลที่ผมเคยมาเตะบอลตะกี้ เดี๋ยวที่ซีข้ามไปเบิ้งอยู่นะครับผม นะครับผมทาง <laughs> เอฟ ซี ฮอร์โมนีคือที่ข้างเนาะ เบิ้งกันจุกๆไปเลยสภาพบ้านเมืองเขานะครับผม มันที่เชิงว่าสภาพบ่ มันก็บ่บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่ว่ามันก็ ก็ถือว่ามันไปเรื่อยๆเนาะก็ได้เห็นภาพบรรยากาศบ้านเมืองเขาแดอยู่เพราะว่าผมก็บ่ได้เน้น บ่ได้เน้นเข้าทางนี้นะครับผมเน้นมาทางไอ้นี่ ผมเน้นมาทางตามบ้านเขาตามซอกซอยนะครับผม ฟ้าลมบอกแหงว่าลมเข้าช่องอุโมงค์นี่ครับ เออแม่นนี่เลยครับผมมันเป็นม่องอันนั้นม่องที่ผมเคยมาเตะบอล แต่ว่าเขาปล่อยร้างเลยเขาเฮ็ดใหม่มั้ง เขาน่าจะเฮ็ดใหม่ครับผม แม่นแม่นครับผมเนี่ย อืม เขาน่าจะเฮ็ดอหย่างสักอย่างนึงนี่แหละนี่ ตะกี้มันเข้าไปได้ดิ เออว่ะ ไม่ได้มาโดนแล้ว เขาปล่อยร้างเลย อันนี้จะเป็นทุ่งนานะครับผมนะ หนาวมากเลยตอนนี้ ตอนนี้จะกลับแล้วนะครับผม มุ่งหน้าสู่พระนครผมแล้ว อืม แม่นบ่ ผมก็ว่าแม่นผมจำว่าผิดนะ แม่นเลยครับผมเขาปล่อยร้างแล้วมั้ง อืมอืมอืม เมื่อกี้สนามมันบอกสวยเด้อผมเนี่ย มันอยู่ในหลุมนี่เลยหลุมทางด่วนเนี่ย น้ำมือแรงเขาเขาจะเปิดไฟเนี่ยโอ้ยอย่างเต็มเลย ไฟย่างงามเลยดิโอ้ยบ่แม่นคนละมองกันอยู่อยู่หลุมพี่ <laughs> ผมว่าอยู่ มันคือสิปล่อยล้างวะ เออแม่มันสับสนเนาะมันคือกันเบิดอ่ะ เนี่ยผมมันยังมองเงี้ยเห็นแล้ว ที่มันดีเลย สนามบอลตรงนี้ผมจะบอกไว้ให้ มีคนมาเตะอยู่เด้นะ เออพี่ครับมองดีมองดีไฟแมน หือ จำผิด เห็นป่ะพี่ สนามย่างดีครับผมผมจะบอกไว้เลยนะ นี่ครับผมสนามมองนี่แล้วผมเคยมาเตะบอลนะ โอ้เนาะ แต่ยังมีคนมาเตะเยอะได้หรอ เออจำผิด <laughs> แต่ว่าอยู่มันคือสิปล่อยล่างว่าซั่นวะ อืม ได้การครับ โอ้เมื่อยคักแล้วมื้อนะ กินข้าวอิ่มๆแล้วก็นอนเนาะครับผมมื้อนะ มากินก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะครับผมผมเฮ็ดไอ้เกาเหลาผมต้มน้ำซุปเฮ็ดเกาเหลาไว้ให้กินนะครับผม พอดีซื้ออันถั่วงอกไปวังวังสวยนี่ ก็ที่ต้มให้กินเกาเหลานะครับผมอาทิตย์หนึ่งสิกุ้มบ่ ถ้าไปรอรุ่นกันเราจะได้กินได้จากมื้อ <laughs> เออ จำผิดเนาะ ว่าแม่นเขาอันปล่อยล่างมันดอก ไปครับผมมานะ มุ่งหน้าสู่พระนครเขาเต็มสูบเลย เดี๋ยวแดดจะเบิดแล้วมันจะหนาวนะครับผม เราจะเฝ้าไปเลย นี่ครับ เส้นทาง ใต้ทางด่วนเขารัวไปใส่ทางเส้นตรงนี้ มันมันมีวัดอีกวัดหนึ่งครับผมอยู่พูน เข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าก็จะมาหาทายเบิ้งทางให้เบิ้งนะครับผม ขอแห้งอีกแล้วครับ หิวน้ำอีกแล้ว เดี๋ยวจอดกินน้ำสักก่อน หนาวครับ ต้องปวดเหี่ยวกับปวดแบบนี้นะ เอ่อ เป็นโซดาค่อยจิบไปเรื่อยๆ เหตุผลที่ ที่ใส่แมสนะครับผม ย่านเจ้าของแพ้ละอองแพ้อากาศแพ้เกสรดอกไม้นะครับผม ที่ที่ใส่แมสเด้ ถ้า เอฟ ซี เพิ่นบ่เพิ่นบ่เข้าใจเนาะนะครับผมเพราะว่าปีกายปีก้อนนี่ผมเป็นแพ้เกสรดอกไม้แพ้อากาศนี่ อย่างรุนแรงเลยนะครับผม นะครับนี่แหละเหตุผลที่เป็นอย่างเป็นอย่างผมค่อยใส่แมส <laughs> ไปครับผมกลับบ้านกันบัดนี้นะครับ เอาสิท้ายจะมาฮอดพระนครผมพูดละ <laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้ คลิปที่ถ่ายไปทั้งเบิดเนี่ย ความยาวมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม รอเบิ่งนำกันครับ อ่ะ ว่า พอใส่แมสแล้วก็เมื่อยเมื่อย เวลาเว้า มันมีอีกสองวัดครับผมอยู่อยู่ฝั่งนั่นน่ะ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้า เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาได้ให้เบิ่งครับ จากวันนี้ อ่าหนาว <laughs> คำทางแล้วครับผมยังมาถึงบ้านอยู่ครับ <laughs> โอ้ จนว่าค่ำครับผม เย็นคักบัดที่นี่ครับผมค่ำแล้วเบิดแดดแล้วครับ แต่ว่าก็ใกล้ฮอดแล้วล่ะครับผม ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยแม่นหกโมงแล้วเหรอ ตอนนี้เวลา ห้าโมงห้าสิบนาทีแล้วครับ จนว่าค่ำ ลีลาอะไร <laughs> ตอนนี้ก็อาบน้ำนอนตัดคลิปครับผม อ่า หนาว ไม่ได้ขยะไปทิ่มกันนะครับผมขยะเปียกโอ้ทางตัน ไปไม่ได้ <laughs> ทางตันทางตัน อื้อหือว่ะ นี่จะเป็นหม้องทิ่มขยะเปียกเขาครับผม ขยะเปียกหรือว่าขยะเผาได้นะครับ อู้หนาว เย็นบักคัก กลับมาทางเก่าครับเนี่ยสอดทางเก่าที่ว่าทางที่ว่าไปซื้อน้ำมา เป็นว่าคำ โอ้ที่บ่ได้บักซี อี พี ห้า อี พี บอกว่าผมคลิปนี้เนาะ เอาคลิปละประมาณสามสิบนาทีพอนะครับผมคลิปนึงอะ ประมาณยี่สิบห้าสามสิบนาทีนะครับผมแต่ว่าฟ้ากำลังงาม หนาวบักคักเลย ถุงเท้าบางโคตรครับผมเย็นนิ้วตีนบักคักเลยนะครับ กล้องกับข้างครับผมมันเป็นน้ำอากาศหนาวแล้วว่ากล้องมันเก่าแล้วก็ว่าจับ <laughs> ให้เก็บภาพบรรยากาศตอนปั้นตอนแดดงามๆสู้ เอฟ ซี เบิ่งว่าซ่านมา สงสัยมันยากได้ไหมเหรอครับต้องขออนุญาตคนทางบ้านแล้ว <laughs> อู้หนาว ไป สับเกียร์ก่อน ต้องขึ้นเกียร์หนึ่งเลยค่อยสบาย ปื๊ด แต่มันมีซอยนึงน่าสนใจอยู่ผมที่พาขี่เข้าซอยอีกซอยนึงแล้วก็โค้งไปบ้านเลย โอ้ฟ้ากำลังงามครับผมพูดนะ พระอาทิตย์ตกดินละ หนาวบัดที่นะ อุณหภูมิเมื่อแรงนี่ต่ำสุดเท่าไหร่ อ๋อหนาวแฮง อาทิตย์หน้าเข้ากะดึกก็สิเก็บภาพบรรยากาศหลังเลิกงานสู่ เอฟ ซี เบิ่งคือเก่านะครับผม นี่เขาเข้าซอยนี้ ซอยนี้ยังบ่เคยถ่ายคลิปเดะก็เคยขี่พากันลัดมาอยู่นะครับผม ได้เห็นอีกมุมมองหนึ่ง คือว่ายังมื้อคืนพร้อมนะครับผมยังมื้อแลงสิบ้านเขาเป็นจั่งใดแต่ว่ามันหนาวเนาะเขาก็บ่ออกมาข้างนอกหรอกครับอืมประมาณนี้แหละบ้านเขาแต่มันก็แทบจะบ่มีทางขี้ดินทางคอนทางลูกรังคือบ้านเราเลยเดะทุกอย่างเป็นคอนกรีตหมดนี่ครับผมแต่ว่าไฟอันไฟทางบ้านเขานี่เหมือนมันบ่รุ่งเรืองเท่าบ้านเราเดะสู้บ้านเราบ่ได้เดะนะไฟอันตัวนี้นะอาว่าสิเปลี่ยนยางรถก็บ่ได้เปลี่ยนครับผมว่าสิเอารถไปคืนบริษัทว่าซั้นโทษครับอันนี้เป็นนั่นสุสานโอ้หนาว <chuckles> ทั้งหนาวทั้งเมื่อยทั้งร้อนแล้วข้างในนี่ร้อนครับผมในเสื้อนะอย่างร้อนเลยอื้อฮือแต่ว่ารถรถปั่นง่ายกว่าเก่าครับอันนี้เขาสิเฮ็ดหยังวะเฮ็ดวัดบ่ฮึอืมครับผมยามมื้อค่ำมื้อคืนก็สิประมาณนี้ฮอดสี่แยก Family แล้วนี่ Family นี่ผมจะมักมาซื้อแนวกินเป็นประจำซื้อพวก ซื้อพวกไอ้อิหยังเกาะพวกข้าวปั้นน่ะแล้วก็พวกน้ำมนต์พระราชานะครับเราต้องเบิ่งสัญญาณไฟแบบนี้นะครับผมครับเอ๊เข้าเขตบ้านผมแล้ว สบายแล้วครับ กล้องมันสั่นบ่ครับผมพี่น้องยามมื้อคืนจั่งซี้นะคำว่า GoPro มันจะบ่ค่อยทันปานใดเดะยามมื้อคืนน่ะฮ้ายสิบ่ได้ดาวน์กล้องใหม่บ่น้อคนทางบ้านเด้อฟังแหน่เด้อคนทางบ้านเด้อ <chuckles> หาแต่นาเสียงอยู่นี่แล้ว กล้องมันข้างแหมผมถ่ายมาดีๆแหม อ๋อบ่มีรถข้ามได้ข้ามเลย <laughs> รถไทยก็ว่ามาขายของเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปรถไถโดนแล้ว นี่ครับผม แล้วก็จะได้เขาอยากมาทิมอยู่มั้งเนาะ อ๋อ โอ้หนาว หนาวครับผม นอนบ้านแล้วครับ ป๊าดหนาวครับ ชื่อ นี่ถึงพระนครผมแล้ว ถึงแล้ว พระนคร พระนครที่ฉันหลับนอน นี่ครับผม ยังอยู่สภาพเก่าอยู่ รถอีห่างผมอ่ะ ปึ๊บ หันละ เออ จนว่ามืดนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปเว้ากันทางในครับหนาวบ่ไหว อ้าย ฮอดบ้านแล้วครับผม อู้หนาวเฮียงครับผม จนว่าค่ำ <laughs> ปวดตีนบ่ครับพี่น้องใส่ถุงเท้าเบาใส่ถุงเท้าเบาใส่ถุงเท้าบางโพดครับผมเนี่ยโอ้โหว่ะกล้อง กล้องคือมัวแท้ <laughs> เอาเบิ่งอุณหภูมิครับผมอุณหภูมิตอนนี้ นะครับผมอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สี่องศาอุณหภูมิต่ำสุดของมื้อนี้คืนนี้นำกันนะครับผมมื้อเช้าลบ สามองศานะครับผมนี่แต่ว่าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่เจ็ดองศานะครับผม หนาวครับผมหนาวมากเลยครับเนี่ย อู้คุณอ่ะ อ๋อเย็น เย็นตีนมากครับพี่น้อง เย็นครับผมจนว่าค่ำจนว่ามืดเนาะ <laughs> โอ้ว่ะเอาสลัดนะครับผมกับสำหรับคลิปนี้ผมก็ที่ขอจบไว้ส่ำนี้แหละนะครับผมกับเป็นคลิปพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ปั่นจักรยานอ้อมทีปอ้อมแดนอยู่นะครับผมบ่รู้ว่ามันจะได้จาก อี พี เนาะฝากกดติดตามให้ผมนำแน่เด้อนะครับผม ปั่นไก่ดีครับผมพี่น้องปั่นคักปั่นแน่ครับผมมื้อนี้นะปั่นโอ้โหอุตลุดดีๆโอ้โหผมว่าคาถาจับเป็นกิโลเมตรนี่บ่ต่ำกว่าสิบต้องมีสิบกิโลอัพขึ้นนะครับผมพี่น้องส่วนเรากินผมเพชรได้แล้วล่ะนะครับผมนะเรากินผมเพชรไปกินเพชรไปกินโรงงานนี่ นี่ครับผมเกาเหลาครับ <laughs> เกาเหลาตีนไก่แต่ตอนนี้เป็นวุ้นอยู่นะครับผมเนี่ย เดี๋ยวผมต้องจะเวียบแล้วก็ซื้อที่ว่าซื้อของมาใส่กับที่กินนี่แหละ อาทิตย์นี้กินเกาเหลานะครับผมห่อไปกินโรงงานพร้อมนะครับผมเอาสำหรับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ที่ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็ขอฝากกดติดตามให้ผมนำแน่เด้อนะครับผมสำหรับที่ผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามเทียนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสามช่องทางเลยครับผมพี่น้องพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับผมม่อนซัง ชาแนล ทั้งแอปสีฟ้าทั้งแอปสีดำทั้งแอปสีแดงนะครับผมฝากเข้าไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นำแน่นะครับผมไปแล้วครับผมเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับพี่นิวขอตัว เอาขยะไปทิ่มแล้วก็สิอาบน้ำนอนตัดคลิปนะครับผมมื้อแลงกะเฮ็ดมื้ออื่นก็เฮ็ดงานกะดึกนะครับผมเดี๋ยวสิเป็นจั่งใดสิเก็บภาพบรรยากาศสู่เบิ่งนะครับผมไปเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ